กราบสวัสดีท่านด้วยแล้วกันนะฮะ ก็มีบางท่านที่สอบถามเข้ามานะฮะเรื่องเกี่ยวกับ ขาตั้งนะครับขาตั้งของเจ้าตัว Yamaha นะฮะ FGDP 50 นะครับที่เป็น Finger Drum Pad นะครับ ถามมาว่าผมใช้ขาตั้งยังไงนะฮะแบบไหนบ้างในการใช้งานนะครับ <coughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ดูกันทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็จะได้เป็นการ ชี้แจงได้เลยนะฮะว่า เจ้าตัวเนี้ยมันต้องใช้อะไรยังไงบ้างนะฮะโดยที่ผมใช้เป็นกระเป๋าใบนี้นะฮะในการ เก็บทั้งหมดเวลาเดินทางออกไปทำงานนะฮะก็มาดูกันเลยนะครับ
Wow.
โดยเจ้า ก่อนอื่นเนี่ยเราจะให้ดูก่อนแล้วกันนะฮะว่า มันจะต้องมีวิธีการใช้งานยังไงบ้างนะฮะโดยเริ่มต้นจากเจ้าตัว แพดก่อนเลยนะครับ เนื่องจากว่านะฮะ เจ้าตัว YAMAHA FGDP 50 ตัวเนี้ยนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ ด้านหลังมันเนี่ย มันจะไม่มีอะไรสามารถไปยึดได้เลยนะฮะ ปกติแล้วถ้าเป็นแพดรุ่นอื่นเนี่ยมันอาจจะมีตัวเดือยตัว รูเกลียวเพื่อให้สำหรับสอดน็อตเข้าไปได้ไปยึดได้นะฮะแต่ตัวเนี้ย มันเกิดมาเพื่อตั้งโดยเฉพาะเลยนะฮะมันจะไม่มีอะไรที่สามารถไปยึดได้เลยนะ ซึ่งจากที่ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยผมก็เป็นกังวลเรื่องขาพอสมควรนะฮะแต่แล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบเคลื่อนย้ายง่ายๆนะฮะเวลาออกไปทำงานจริงเนี่ยเราไม่อยากพกอะไรไปเยอะแล้วก็ให้มันสะดวกที่สุดนะครับมันก็เลยจบที่ เรามาว่ากันที่ขาตั้งก่อนแล้วกันนะฮะลักษณะเนี่ยเดาได้เลยว่าจะต้องเป็นลักษณะเป็นถาดเป็นโต๊ะเท่านั้นนะครับในการวางเจ้า YAMAHA FGDP ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็ มาดูที่ขากันก่อนนะครับ ตอนนี้ข้อมูลของผมเนี่ยนะฮะ เจ้า YAMAHA FGDP 50 ตัวนี้นะฮะรวมถึง 30 เนี่ยมีตัวแทนนำเข้ามาแค่เจ้าเดียวเท่านั้นนะฮะพอผมสืบ ดูแล้วเนี่ยข้อมูลปุ๊บผมก็รีบไปเอาที่เจ้านี้เลยนะก็ไปได้เลยนะ เขาไม่ได้ให้ค่าโฆษณาผมนะผมก็เลยไม่ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อร้านแล้วกันนะแต่บอกได้เลยว่ามีเพียงเจ้าเดียวเท่านั้นนะที่มีของตอนนี้นะฮะ เป็นเจ้าใหญ่นะครับ ก็ ไปถึงเนี่ยเราเจอเจ้าขาตั้งตัวนี้นะฮะขาตั้งตัวนี้เป็นของ อวตารนะ ซึ่งผมดูแล้วเนี่ยมันก็แข็งแรงดีนะฮะแข็งแรงดูมันหนาแน่นดูมัน ไม่ก๋องแก๊งนะฮะซึ่งตอนแรกจริงๆเนี่ยพอเราดีไซน์ว่าเราจะวางกับขาตั้ง snare นะครับ มันก็มองว่ามันจะไปวางยังไงนะเนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี้ย ขนาดมันมีแค่นี้เองนะฮะขนาดมันอยู่แค่นี้เองนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ22นะฮะ22หรือ23เซนเท่านั้นเองนะฮะคูณกันนะครับ22 23เซนนะครับแล้วก็รู้สึกจะ22เซนนะครับความกว้างความยาวมันนะครับส่วนเจ้าตัวเนี้ยความหนามันอยู่ที่3เซนเองนะฮะส่วนด้านหน้าเนี่ยมันจะอยู่ที่4เซนนะครับผมทำการวัดอะไรเรียบร้อยนะฮะซึ่ง เจ้าตัวเนี้ยข้อจำกัดของมันก็คือเนี่ย พวกช่อง port ต่างๆรู port ต่างๆรูเสียบต่างๆเนี่ยมันอยู่ด้านหน้าเครื่องหมดเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงสวิตช์เปิดปิดแล้วก็ตัวเพิ่ม volume นะฮะมันอยู่ด้านข้างนะครับก็จะมีแค่2ข้างนี้นะที่เราจะต้องดีไซน์เพื่อใช้งานมันนะครับ อ่ะขาตั้งนะครับ ขาตั้งอวตารตัวเนี้ย มันดียังไงนะครับผมบอกกันเลยนะฮะตอนนี้ผมเปลี่ยนน็อตตัวนี้ไปแล้วนะฮะน็อตตัวนี้มัน ขันเข้าขันออกมากๆมันรูดนะฮะผมก็เนื่องจากว่า เราขายน็อตอยู่แล้วเนาะลุงน็อตพ่อค้าน็อตนะฮะเราก็เลยจัดการเปลี่ยนเป็นน็อตสแตนเลสนะฮะซึ่งมันจะ เหนียวและแข็งกว่านะฮะนี่ก็อยู่เลยนะฮะเป็นน็อตหางปลานะครับ ก็ โดยที่เจ้าอวตารตัวเนี้ยขาตั้งตัวเนี้ยนะฮะ มันจะมาพร้อมกับตัวนี้ครับ มันจะมาพร้อมกับตัวนี้ นะฮะซึ่งลักษณะมันจะเป็นถาดแบบนี้ นะฮะผมดูแล้วนะจริงๆมันมีขาตั้งอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นขาตั้งโอ้โหเจ้าดังยี่ห้อดังเลยนะฮะ ราคามันผมสู้ไม่ไหวนะฮะราคาแรงมากนะครับ หลายพันนะครับก็ในชุดขาตั้งของอวตารเนี่ยมันจะมีมาให้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมประกอบให้ดูแล้วกันนะฮะว่าลักษณะการที่ประกอบออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ โดยที่เราก็กางขาตั้งก่อนนะฮะ นะครับ แล้วก็บิดตัวนี้มันขึ้นนะครับเดือยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามให้กล้องจับให้ได้นะฮะ มันขึ้นแบบนี้นะครับโดยที่เจ้าตัวนี้ข้อดีของมันคือมันสามารถปรับได้หลาย ทางเลยนะจะปรับหมุนก็ได้นะฮะลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะจะเป็นเดือยโผล่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับเราก็จะเอาแหวนตัวนี้รองไปก่อนนะครับ รองเพื่อไม่ให้เจ้าตัวนี้มันหมุนนะครับ ผมก็จะเสียบลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มาถึงเจ้าตัวนี้นะฮะจะมีเดือยอยู่นี่นะครับ เดือยอยู่นี่นะครับ ก็หมุนลงไป นะฮะ ซึ่งถ้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นของอวตารตรงรุ่นเลยเนี่ยเป็นกล่องอวตารตรงรุ่นเนี่ยสี่รูเนี่ยนะฮะกับที่ตัวกรองแพ็คเขาเนี่ย มันจะมีเกลียวยึดนะครับก็สามารถเอาน็อตร้อยขึ้นนะครับไปล็อกกับตัวกรองแพ็คได้เลยของอวตารนะครับ อย่างนี้นะครับพอเราได้แบบนี้มาเนี่ยนะฮะ ผมก็จะเอาต่อไว้แล้วนะฮะว่า มันจะต้องเป็นลักษณะถาดนะครับโดยเจ้ากล่องตัวนี้อ่ะที่มาถึงตัวถาดกันบ้างนะฮะ เจ้ากล่องตัวเนี้ย นะฮะจริงๆมันเป็นกล่องพลาสติกมีฝาแบบนี้นะฮะมันก็ฟุกเหลือเกินนะที่ผมไปหาของตัวนี้มาได้นะฮะก็จริงๆมันปิดนะมันปิดหมดนะฮะแล้วก็จะไม่มีรูตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะฮะซึ่งผมวัดขนาดแล้วเนี่ยมันแทบจะพอดีเป๊ะๆเลยกับเจ้าตัว YAMAHA FGDP ตัวนี้นะครับ50 ตัวนี้นะฮะสามารถใส่ลงไปได้เลยนะครับผมก็เลยดีไซน์มันออกมาโดยการที่นะฮะมาวัดระยะก่อนนะครับ วัดระยะ เพื่อทำการ เจาะรูนะครับให้มันเปิดช่อง port ต่างๆนะครับรวมถึงด้านข้างที่เป็นสวิตช์เปิดเครื่องและตัว เร่ง volume นะครับ ก็จะมี2รูฝั่งนี้นะฮะผมเจาะเองนะครับเจาะเองตะไบเองปาดเองนะครับแล้วก็ ส่วนด้านล่างนะฮะผมก็เจาะรูนะครับเจาะรูแล้วก็ เอาน็อตสแตนเลสนะครับ ใส่แหวนไว้นะครับ ใส่แหวนรองไว้แล้วก็เอาตัวเมียล็อกไว้ก่อน1ตัวนะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้ นะฮะเวลาจริงๆผมไปทำงานมันจะเร็วกว่านี้นะผมจะปั่นมันออกมาเลยนะฮะ เดี๋ยวนะ เอาละโอเค ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะฮะเนี่ยผมล็อกตัวเมียไว้นะฮะ4ตัวเลยนะฮะเจาะเองนะครับแล้วเราเวลาเราไปทำงานเราก็สอดลงไปนะครับ เนี่ยมันก็จะไปลงล็อกอันนี้4รู แบบนี้นะครับแบบนี้ นะฮะเท่ากับเจ้ากล่องตัวนี้มันก็จะยึดติดกับขาตั้งไว้แล้วนะครับโดยที่เราก็เอา หางปลานะครับหางปลาสแตนเลสแบบนี้ ใส่กลับลงไปนะครับเพื่อเป็นการล็อกอีกตัวไปในตัวเลยไม่ให้มันขยับนะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเพิ่มเติมมากกว่านี้อีกนะตอนผมไปทำงานจริงนะฮะผมจากการที่ผมใช้งานจริงนะฮะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะล็อกก่อนนะครับ เหตุผลที่จริงๆแล้วเนี่ย ตอนแรกผมว่าจะไม่ใช้กล่องใบนี้นะฮะผมจะไปจ้างเขาตีเป็นถาดขึ้นมานะฮะแต่พอดูแล้วเนี่ยกล่องใบนี้มันมีทั้งฝาปิดมีทั้งอะไรให้ด้วยเนี่ยผมก็เลยมองว่ามันน่าจะปลอดภัยกว่านะไหนๆก็เขามีฝาปิดมาให้แล้วนะก็ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ไปเลยโดยการใช้ปิดฝาไปเลยเวลาเราเก็บของนะครับนี่มันอยู่แล้วนะฮะ นี่ อยู่เลยนะฮะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ เสือ ยัง เสือสนนะครับขออภัย แล้วก็ผมก็จะเอาแผ่นยางนะครับแผ่นยางรองไว้นะฮะ เพื่อให้มันกระชับขึ้นนะเนื่องจากว่าตัวกล่องเนี่ยตรงนี้มันสูงนะครับมันสูงกว่านะฮะพอเวลาถ้าเกิดเราไม่ลองเนี่ย มันจะทำให้เจ้ากล่องเนี่ยเจ้าตัวแผ่นเนี่ยมันพุบลงไปเยอะนะฮะทำให้เราตีลำบากกว่านะครับ แล้วก็ผมก็จะตัวนี้อีกหนึ่งตัวไว้ล็อกนะครับ แบบนี้นะฮะ นี่นะ แล้วก็เวลาใส่นะฮะก็จับมันยัดลงไปข้างหน้าก่อนนะครับแล้วก็ดันมันลง แค่นี้นะครับอยู่แล้วนะฮะอยู่แน่นอนนะฮะไม่มีหล่นเลยนะฮะ แบบนี้ นะครับ ซึ่งโดยรวมก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะโดยที่มีฝาปิดด้วยในตัวนะฮะฝาปิดผมก็จะไม่ใช้งานเก็บไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองให้ดูกัน เนี่ยโดยที่ข้างๆผมก็สามารถเปิดเครื่องได้นะฮะรูด้านบนผมก็ยังสามารถเสียบพอร์ตเสียบได้ทุกรูใช้งานจริงได้ทุกรูนะครับ ประมาณนี้นะครับทีนี้นะฮะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะฮะเนี่ยมันก็อยู่แล้วนะเวลาถอดเก็บก็ถอด หางปลาประกอบกลับเหมือนเดิมนะครับทีนี้ปัญหาต่อมานะที่ผมเจอนะฮะ เนื่องจากเจ้าตัว YAMAHA FGDP-50 ตัวนี้นะฮะ แจ็คที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ เวลาเราไปต่อเข้ากับ ลำโพงร้านหรือเครื่องขยายนะครับ เขาให้มาแค่ตัวที่เป็น 3.5 นะครับ เป็นแจ็ค 3.5 นะเป็นแจ็คหูฟังนั่นเองนะครับแจ็คหูฟังตัวเล็กนะครับ เวลาเราไปต่อเนี่ย ผมบอกก่อนเลยฮะตัวนี้มันเป็น mono นะไม่ใช่เป็น mono เป็นสเตอริโอนะครับซึ่งเจ้า 3.5 ที่เขาให้มาเนี่ยถ้า ท่านไปวายสายนะครับก็คือ อย่างตอนที่ไปลองที่ร้านเนี่ยนะฮะมันจะเป็น 3.5 แล้วแยกออกมาเป็น2สายวายออกมานะฮะเป็น LR นะครับซึ่งมันก็ทำงานเป็นสเตอริโอนะครับแต่ส่วนใหญ่เวลาเราไปเล่นที่ร้านเนี่ยนะฮะเวลาเราต่อผ่าน mix นะครับเราจะต่อผ่านที่เป็น mono เท่านั้นนะฮะแล้วก็ mix จะไปแยกเป็นซ้ายขวาเป็นสเตอริโอเองนะครับผมก็เลยจะต้องดีไซน์สายใหม่นะครับโดยที่ สายเนี่ยนะฮะ ตอนแรกจริงๆก็คิดว่า ขอแยกสายก่อนนะฮะจริงๆไม่ค่อยอยากแกะเลยนะฮะเพราะว่าผมทำมาเผื่อยาวเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูทีละจุดแล้วกัน ช่วงนี้ก่อนนะ สายตัวนี้นะครับก็จะเป็นสายปกติที่เราใช้งานกันนะฮะเป็นสาย 6.5 ปกตินะ เป็นสายแจ็คปกติเลยนะครับซึ่งจริงๆตอนแรกที่ผมกะไว้เนี่ยผมกะว่าให้ช่างเขาทำเนี่ยข้างหนึ่งเป็น 3.5 เลยนะครับส่วนอีกข้างหนึ่งก็เป็น 6.5 ต่อเข้าบิ๊กได้เลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันเจอปัญหาอย่างนี้ฮะก็ดีนะที่เรายังตัดสินใจทันแล้วไม่ทำแบบนั้นนะครับ เราก็ใช้สายปกติที่เรามีอยู่นี่แหละนะครับพวกแจ็คกีตาร์แจ็คเบสทั่วไปนี่แหละนะครับแต่ว่าเราจะมาใช้ตัวนี้แทนนะฮะเราจะมาใช้เป็นตัวแปลงตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็น หัวแปลงนะครับ 6.5 แปลงเป็น 3.5 นะครับปลายขั้นจะเป็น 3.5 แบบนี้นะครับ นะครับซึ่งปัญหาแรกที่ผมเจอนะฮะตอนที่ผมมาแรกๆเนี่ย บอกได้เลยว่าตัวเนี้ยผมซื้อมาพร้อมกับกลองเลยนะฮะ เป็นตัวแปลง หัวแปลงใช้คำว่าหัวแปลงแล้วกันนะเป็นหัวแปลงเจ้า 6.5 เป็น 3.5 นะฮะก็คือหัวมันเนี่ยข้างหนึ่งจะเป็น 3.5 นะฮะปลายนี้นะครับแล้วก็ด้านนี้จะเป็นทางเข้าของ 6.5 นะครับ ซึ่ง 2 ขีดเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นสเตอริโอในตัวเลยนะฮะตอนแรกที่ผมใช้เนี่ยผมใช้แบบนี้นะครับลักษณะการทำงานของผมคือ ผมเอา 6.5 นะครับ ใส่เลยนะครับใส่ 3.5 แป๊กลงไปแบบนี้นะครับแล้วต่อเลยนะครับ ต่อแบบนี้นะครับ ซึ่งปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะ พอคุณเล่นไปสักพักเนี่ยเนื่องจากว่าตัวสายมันหนักนะครับ สายมันหนัก มันทำให้หลุดครับ พอเล่นสักพักเนี่ยมันอาจจะ ที่ผมเจอนะฮะมันหลุดออกมาทั้งแจ็คเลยนะฮะหรือข้อต่อหลุดนะครับ นะฮะ ปัญหาที่เจอเนื่องจากทั้งหัวและสายหนักมากนะครับแล้วก็เนี่ยนะฮะถ้าเราดูตรงนี้จะเห็นเลยนะฮะว่ามันหนักมากนะ มันหนักจนมันทำให้หลุดเลยนะฮะแล้วก็เสียงหายนะครับ ผมก็เลยต้องมาดีไซน์ใหม่นะครับโดยการลืมตัวนี้ไปเลยนะฮะแต่ก็ยังพกไว้อยู่เผื่อไว้ใช้งานนะเผื่อไว้เฉยๆนะฮะ แล้วก็มาใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับมาใช้เป็นสายอ่อนนะแล้วผมก็ พัน กันขาดไว้หน่อยนึงนะฮะ โดยที่เจ้า 3.5 ตัวนี้นะฮะก็จะไปต่อเข้าเหมือนเดิมนะ ที่รู ของหูฟังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ผมเอาสายเก็บเข้านะครับ เอาสายเก็บเข้าในนี้ หมดปัญหาเลยฮะ หมดปัญหาของการเล่นแล้วแจ็คขยับสายหลุดนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็เอาอีกปลายหนึ่งนะฮะที่เป็นทางเข้าของตัว 6.5 นะฮะต่อสายปกตินะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับแล้วผมก็ปล่อยมันไปเลยนะครับ เล่นได้ตามปกติเลยนะครับใช้งานได้ตามปกติกับร้านทั่วไปนะฮะกับมิกทั่วไปที่เขาใช้งานกันนะครับทีนี้ ปัญหาต่อไปนะครับ อันนี้ผมเคยเจออยู่ที่ ปัญหานี้เคยเจอเกิดขึ้นที่ร้านเดียวนะฮะซึ่งร้านเนี่ยผมเดาว่าไฟเขาน่าจะเป็นไฟไม่ใช่ไฟบ้านธรรมดานะฮะเพราะเนื่องจากเป็นร้านใหญ่นะฮะเป็นร้าน Open Air ร้านใหญ่อยู่แถวๆบางนานะครับก็ ร้านเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นไฟ3เฟสมานะครับวันนั้นผมเล่นงาน2รอบนะฮะอธิบายก่อนนะครับเจ้าตัวนี้ YAMAHA FGDP 50 ตัวนี้นะครับ มันไม่มีอะแดปเตอร์นะฮะผมปล่อยไก่ไปทีนึงนะออกมาจากร้านแล้วนะฮะ ลืมนึกถึงเรื่องของภาคไฟภาครับไฟนะฮะ ก็โทรเข้าไปกลับไปที่ร้านนะฮะว่าเอ๊ะตัวนี้มันมีอะแดปเตอร์มีอะไรให้ผมไหมนะฮะเขาร้านเขาบอกมาแล้วว่าในกล่องมี สายชาร์จอยู่นะครับซึ่งสายชาร์จตัวนี้เขาให้มาแต่สายนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูเลยแล้วกันนะฮะมันจะไม่มีหัวอะแดปเตอร์มาให้สายยาวมากนะฮะสายก็ยาวพอสมควรเลยนะจริงๆมันไม่มีหัวอะแดปเตอร์แบบนี้นะครับแล้วก็ตัวพันสายเนี่ยผมมาใส่เองนะ จะเป็นสายอย่างนี้มานะครับเจ้าตัวเนี้ย YAMAHA FGDP 50 ตัวเนี้ย เป็นระบบใช้แบตเตอรี่นะครับ คุณชาร์จเนี่ยนะฮะมันเป็นลิเธียมไอออนนะฮะซึ่งแป๊บเดียวเองอะนะชาร์จถ้าแบบหมดเลยนะฮะ 0% เลยเนี่ยที่ผมเคยชาร์จเนี่ยก็ประมาณสักเกือบสักชั่วโมงนะฮะ45 นาที 50 นาทีเต็มนะครับนี่คือศูนย์เลยนะหมดเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่แนะนำให้มันหมดเลยนะครับ แบตเตอรี่พวกนี้มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือเซลล์พวกนี้เวลาถ้าเกิดคุณใช้จนหมดเลยเนี่ยนะฮะมันหลักการเดียวกับมือถือเลยนะฮะคุณไม่ควรปล่อยให้แบตมันหมดจนเกลี้ยงนะฮะมันจะไม่มีไฟเลี้ยงนะครับก็แนะนำว่าสัก อย่าให้ต่ำกว่าสัก30 35 36เนี่ยคุณควรชาร์จแล้วนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผมเนี่ยวันนั้นผมไปทำงาน รอบแรกหัวค่ำนะฮะชั่วโมงครึ่งนะครับ เจ้าตัวเนี้ย แบตลงไปประมาณสัก70ได้นะฮะ74 75ได้นะฮะซึ่งเราก็กลัวว่าจะไม่พอนะครับพอไปถึงร้านที่2เนี่ยที่บางนานะฮะผมก็ทำการเสียบชาร์จนะครับเสียบชาร์จโดยที่เสียบด้วยและเล่นไปด้วยนะฮะแต่ผมเห็นจากหลายๆคลิปนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็เริ่มมีคลิปเจ้าตัว YAMAHA FGDP ตัวนี้ออกมาเยอะแล้วนะฮะ ผมเห็นบางท่านเนี่ยเขาก็ใช้เสียบชาร์จกันได้นะเสียบชาร์จโดยที่เล่นด้วยนะฮะเพราะว่ามันก็เป็นการ ไม่ได้ใช้ไฟจากแบตแล้วนะครับแต่ไฟจากแบตเพียวๆเนี่ยผมเคยลองเล่นแล้วนะฮะ ยืน3ชั่วโมงสบายๆนะครับแบตยังเหลือนะเหลือสักประมาณสัก40 30 40ใช้ได้นะครับซึ่งก็ มองไว้ว่าถ้าเต็มที่ของมันเลยเนี่ยเล่นต่อเนื่องยาวๆเนี่ยอยู่ได้ประมาณสัก4ชั่วโมงนะครับ standby ยืนพื้นเนี่ยเลย6ชั่วโมงแน่นอนนะถ้าไม่เล่นนะเปิดเครื่องทิ้งไว้นะครับแต่ถ้าเล่นไปด้วยเนี่ยผมใช้งานต่อเนื่องเนี่ย3ชั่วโมง แบตที่กลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ยก็เหลืออยู่ประมาณสัก30 40ประมาณนี้นะฮะ โดยที่เจ้าตัวเนี้ย มันนั้นปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือพอเราเสียบชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยเนี่ยนะฮะพอมันเป็นไฟที่ ไม่เสถียรแล้วกันนะผมใช้คำว่าไม่เสถียรแล้วกันนะฮะ เสียงที่ออกมามันเหมือนไฟช็อตนะฮะมันตืดตืดตืดนะฮะเวลาเราลงกระเดื่อง มันจุดจุดนะฮะ ซึ่ง น้องๆในวงก็ มีคอมเมนต์มาว่า ร้องเหมือนโดนไฟช็อตไปด้วยเลยนะฮะ ก็ แต่ยังไม่เคยลองกับร้านอื่นนะฮะยังไม่เคยลองกับ ภาคไฟปกติดูนะฮะว่าเวลาเราชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยรวมไปถึงการต่อ ภาคขยายเครื่องเสียงไปแล้วเนี่ย เสียงมันออกมาเป็นเหมือนที่เราเคยเจอหรือเปล่ายังไม่เคยลองนะฮะ ก็เลยได้ข้อสรุปว่าทุกครั้งที่เวลาผมกลับมาถึงนะฮะผมก็จะชาร์จเลยนะฮะซึ่งแบบที่ผมกลับมาถึงบ้านเนี่ยทำงานหนึ่งรอบเนี่ย ใช้เวลาชาร์จประมาณสักไม่เกิน20นาทีนะฮะ15นาทีประมาณนี้นะฮะก็จะขึ้นไป100เต็มแล้วนะฮะแล้วก็แนะนำว่า เมื่อแบตมันเต็มแล้วให้ดึงออกเลยนะฮะอย่าแช่ไว้อย่าชาร์จคาไว้นะฮะ <coughs> ขออภัยนะฮะเสียงผมเริ่มไม่ค่อยมีนะฮะก็ อันนี้คือ หลักๆของมันนะฮะ หลักๆของเจ้า YAMAHA FGDP-50 ตัวนี้นะครับแล้วก็ เมื่อกี้จะอธิบายถึงเรื่อง ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนี้นะฮะ อย่างนี้นะฮะ ถามว่าผมโอเคไหมคือผมมองว่ามันสะดวกนะเพราะบางทีเราต้องวิ่งรอบเนี่ย ใช้เวลาพอสมควรนะฮะผมก็เลยต้องทำเวลานะฮะ จริงๆตอนแรกผมมีกระเป๋ามีอะไรใส่ด้วยนะฮะแล้วก็มาประหยัดเวลาโดยการเอากระเป๋าออกเอาถุงออกนะก็ช่างมันนะฮะให้มันอยู่ในสภาพนี้พอแล้วนะครับผมใช้เวลาเก็บเนี่ยไม่เกิน7 นาทีนะครับทั้งประกอบทั้งเก็บนะฮะ เพื่อให้มันทันกับการวิ่งรอบไปรอบที่อื่นต่อนะฮะก็ ทั้งหมดนี้นะฮะถ้าใครที่อยากจะได้ความสะดวกนะครับต้องการความสะดวกอยากได้ความรวดเร็วไม่อยากไปวิ่งหาของเองไม่อยากทำเองนะฮะ ผมรับทำนะติดต่อมาได้ทางคอมเมนต์ช่องได้เลยนะฮะคอมเมนต์ คลิปนี้ได้เลยนะ ก็ ไม่แพงนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเจ้าขาตัวเนี้ยนะฮะขาตัวเนี้ย ผมไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยนะ อย่างที่บอกนะฮะถ้าอย่างที่แจ้งไปก็คือถ้าคุณ ไปซื้อเจ้าตัวเนี้ยเจ้า YAMAHA FGDP-50 เนี่ยซึ่งผมบอกไปแล้วว่ามันมีตัวแทนอยู่เจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับคุณก็ขอซื้อขาตั้งนี้เข้ามาเลยก็ได้นะ ฮะหรือถ้าไม่สะดวกเนี่ยเดี๋ยวผมวิ่งไปซื้อให้ก็ได้นะฮะเพราะอันเนี้ยเดาว่าข้างนอกก็น่าจะมีนะครับ ส่วนเจ้ากล่องและก็พวกชุดน็อตสแตนเลสพวกนี้นะฮะถ้าท่านใดที่ขี้เกียจไม่อยากหาของไม่อยากทำเองต้องการความสะดวกนะครับก็ติดต่อมาได้นะ เดี๋ยวเรื่อง รายละเอียดและราคาเนี่ยเดี๋ยวเราคุยกัน ในแชทก็ได้นะครับแล้วก็ เนี่ย ผมว่ามันก็โอเคนะ ระดับหนึ่งนะครับตอนแรกที่คิดไว้ว่าจะเป็นถาดเหล็กเนี่ยก็ ยกเลิกไปเพราะว่าถาดเหล็กเนี่ยมันจะไม่มีฝาปิดนะฮะอันนี้ผมสามารถปิดฝาได้เลยนะครับปิดฝาได้เลย นี่ปิดฝาอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เบานะฮะไม่ต้องหนักไม่ต้องอะไรนะฮะประมาณนี้ นี่นะฮะ แล้วก็เรื่องของสายนะครับท่านใดที่ อยากจะได้สายอันเนี้ย ก็ให้น้องมันทำแบบดีเลยนะฮะเป็นสาย ถัก กันขาดกันหักนะฮะก็ใช้กันยาวๆไปเลยนะเพราะผมไม่ชอบนะเวลา ทำงานแล้วเกิดปัญหานะฮะก็ใช้แบบนี้ไปเลย สอบถามมาได้นะฮะก็นี่แหละนะฮะก็ขาตั้งที่สอบถามกันมานะฮะเป็นขาตั้งของอวตารนะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามที่ช่องlungnutให้ด้วยแล้วกันนะครับก็ท่านใดที่อยากจะสอบถามอะไรนะฮะอันไหนที่ผมแชร์ได้นะฮะผมก็จะพยายามทำคลิปมาแชร์ให้นะฮะแล้วก็ท่านใดที่อยากจะรู้อย่างอื่นเพิ่มเติมหรืออะไรเนี่ยก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะฮะคอมเมนต์ไว้ที่คลิปได้นะครับแล้วก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะฝากไว้กับเสือเดี๋ยวโดนตบเลย เล่นกล้องเดี๋ยว ฝากไว้ด้วยกับช่องแฟนเพจ Facebook ของเรานะฮะกับช่อง ยัง ไอ้นี่นี่ ช่อง lungnut ชวนดูนะครับไม่ใช่สิ lungnut ชวนดูมันบินไปแล้วนะฮะช่องลุงน็อตนะครับเหลือแค่ลุงน็อตนะฮะเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะฮะ LUNGNUT นะฮะลุงน็อตนะครับหรือท่านใดที่อยากจะ เข้าไปดู product เข้าไปดูสินค้าซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเครื่องดนตรีแล้วนะฮะ ออกบอกไว้ก่อนเลยนะฮะก็เข้าไปที่แฟนเพจ Facebook ของเราได้นะฮะร้านบริการน็อตอะไรนะฮะหรือนะฮะ ผมมี2เพจนะฮะก็เป็นเพจดอดุกดิกนะฮะดอดุกดิกเนี่ยจะเป็นเพจที่ ไว้สำหรับขายตุ๊กตาโดยเฉพาะเลยนะฮะก็จะมีตุ๊กตาอย่างนี้นี่นะฮะตุ๊กตาอย่างนี้นะครับเป็นตุ๊กตาญี่ปุ่นนะครับก็คอยให้บริการท่านนะครับหรือท่านใดที่อยากจะเข้าไปดูใน TikTok นะฮะ TikTok ก็จะเป็นช่องดอดุกดิกเหมือนกันนะฮะเป็นแอดดอดุกดิกนะฮะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับเจ้าตัวขาตั้งของเจ้า YAMAHA FGDP-50 ตัวนี้นะฮะท่านใดสนใจก็เหมือนเดิมนะฮะติดต่อสอบถามมาได้แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ